สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทั่วโลกนะคะ วันนี้จะพาเข้าป่าอีกแล้ว ไป ไปหาเห็ดกัน ไปเลยจ้า เนี่ยค่ะเจอแล้ว เห็ดไข่ มีลูกมันด้วยนะ ลูกเอาไว้นี่ก่อน เอาใบไม้ทับไว้เนาะ อันนี้ อันนี้ก็ลูกเขานะคะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ตุ่มๆเลยจ้า ในป่านี่อีกดอกหนึ่ง นี่เลยจ้า ตุ่มๆไปเลย ว้าว ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มาก นี่ ตุ่มไปเลย บานๆไม่ใช่ตุ่มๆ นี่ก็สวยๆเลยจ้า นี่กำลังโผล่ออกจากดิน เอา เอาหมด เอาหมด นี่นะคะ ดอกตุ่มๆ ว้าดพี่น้อง มาพ้อของดีอีกแล้ว <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่ เห็ดปวก ปาดมือนั่นก็บ่เห็นเด้นี่ นี่แหม บ่ได้มาสามมือ ปาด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  ดู ปาดขาใหญ่คักใหญ่แน่ อีหยังกินนี่ แมง เบิ่งหากมันเนี่ย นี่ สุดยอด สุดยอดอีหลี มาอีกแล้วพี่น้อง ปลาเก่า ไป ไปกันเลย มีบ่มีบ่หู ไปเรื่อยๆ นี่ บ่ได้มาสามมือแล้วเด้ นี่ ตุ่มๆทั้งนั้นเลย ขาหลุด สุดยอดทั้งนั้น นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ มีแต่งามๆเบิ่งแหน่พี่น้อง อ่อนซ้อนแห้ง นี่ เห็ดโคนก็มีนี่เห็ดโคนแดง นี่ มีดอกหนึง เบิ่งแน่พี่น้อง อันนี้บาน มางามแล้วอันนี้ นี่งามอยู่ นี่ นี่ ไปต่อเลยจ้า กำลังหลายพี่น้องนี่ กำลังออกไหม นี่แม่พี่น้อง กำลังตุ่มๆเลยนี่ ตุ่มๆเลยนี่ นี่นี่ลูกมันนี่ ลูกหน่อยมันนี่ ตุ่มๆนี่อันนี้ กำลังออกแม่พี่น้อง คอยบ่ได้มาสามมือเลยนี่ หลายคักหลายแหน่ ในป่าพุ่น พุ่น พ่อของดีอีกแล้ว เห็ดโคนนี่ พวกก็กินเบิด มึงเนี่ย เพียงอยู่ใบไม้สิ ความงามของเพิ่น หาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ หาไปกินเนาะ เห็ดแดงหน่อยก็มีเด้นี่ ไม่ได้หาไปขายเด้พี่น้อง <laughs> หาไปกิน ได้บ่นักละได้ มีคนมา <laughs> ได้เห็นน้ำหมากอีกแล้ว เขาเจ้ามาหาเห็ดพี่น้อง ดีที่ข่อยมาก่อนเพิ่น เพิ่นก็ได้หลายอยู่ดอก พากันมาหาไปกินเนาะ ไปขึ้นเขาต่อ อ๋ออีหยังอยู่ในป่าพี่ โถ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  ดอกใหญ่แท้ใหญ่แท้ นี่ เท่าแล้วก็เอาอยู่ อืม มื้อซื่นน่ะมาเห็นมันหน่อยเนาะ มื้อนี้ก็เลยเฒ่าซ้ำ ดอกน้อย ดอกตูม เห็ดนี่ก็จังแม่นดี สองสามมือก็ออกสองสามมือก็ออกเนาะพี่น้อง เห็ดในเห็ดแดงเห็ดแดง เห็ดปวกพี่น้อง นี่ เห็ดปวกกำลังออกนี่ นี่ นั่น ป๊าดสุดยอดอีหลี นี่ <laughs> เจอของดี นี่ เออ ยุงยุง ยุงหลายโพด นี่ เขาเจ้ามาหลายแล้วพี่น้อง คนก็มาหลายแล้ว นี่พี่น้อง มาล้างเห็ดซอยกัน นี่ เห็ดที่ข่อยได้มามือนี่ หลายบ่จ้า พอได้อยู่ได้กินไปเนาะหาอยู่หากินพี่น้อง มือนี่นี่หมานดอกตูมขนาด มีแต่ดอกตุ่มๆดอกบานก็เอาไว้ตำแจ่วเนาะ ดอกตูมก็เอาไว้แกง ข่อยก็ไปผู้เดียวคือเก่าข่อยนั่นล่ะ ผัวข่อยก็ไปขับรถไถหาเงินเนาะ ข่อยก็ไปหากินซอยกัน มาล้างเห็ดซอยกันพี่น้องเดี๋ยวล้างก่อนเด้อ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ล้างเสร็จแล้วนี่ ดอกจังซี่ก็สิเอาไว้ แกงนี่ อันนี้ก็สิเอาไว้เฮ็ดป่นนี่ดอกบานๆเอาไว้เฮ็ดป่นเนาะ แก้วมังกรสีแดงจ้า แซ่บแซ่บ หวานหวานนี่ ฟังเสียงนกเอี้ยงดูพี่น้อง มีสองตัวอยู่บ้าน มาท้าจอบกินอันหมากไม้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมะเขียบนี่ ต้นมัน นี่ กำลังใหญ่นี่ กำลังแก่เด้นี่ หน่วยแก่หน่วยอ่อนก็มี เต็มต้นอยู่พี่น้อง เบิ่งนี่ มีหลายคือหยัง ต้นน้อยก็กินเบิดแล้วล่ะ เหลือหน่วยเดียวห่อถุงไว้พุ่น ยังต้นใหญ่ บ่ทันแก่เที่ย บักถั่วก็กำลังออกสองฝัก สองหน่วย <laughs> นี่บักถั่ว ข้อยปลูกไว้พุ่น ปลูกไว้กิน อันนี้บักบวบหอมนี่ บวบหอม ปลูกไว้ กินเนาะ เครือใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่น ขึ้นเทิงต้นบักม่วงพุ่นแหม เทิงฟ้าพุ่น บักยมกำลังเป็นหมาก มะยม มะยม นี่บักพร้าว กำลังออก ปีแรกได้นี่พี่น้อง นี่ ก้านนี่ กำลัง ดอก อันนี้กำลังหมาก นี่ กำลังใหญ่ บักม่วง ห่อไว้กิน หลายหลาย หลายหน่วยอยู่ นี่ โอ้ หน่วยนี่ไทย สุกแล้วมั้ง นี่ ห่อไว้หลายหลายพี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่งห่อเมื่อวานนี่ กำลังห่อเมื่อวานนี่ หน่วยน้อยๆก็ห่อ ห่อไว้กินยามมันบ่มีเนาะ นี่ฟังพี่ก็มีนี่ หลายคักหลายแน่ แก้วมังกรสีแดง นี่อยู่หน้าบ้านห่อไว้ ห่อไว้ก็งามเด้อจ้ะ เอาถุงหิ้วห่อเนาะ นี่ นี่ทางหน้าบ้านเด้อจ้ะ กำลังดอกก็มี หมากก็มี กำลังสุกก็มี หลายหลาย ของมัก ข้อยก็ท่าผัวมาเด้อจ้ะ เสียงรถมาแล้ว ท่าผัวมาเฮ็ดกับข้าวแกงเห็ดเนาะ พู้น มาแล้วพระเอกข้อย ไปหาเงินมาแล้ว เบิ่งพี่น้องผัวข้อยได้เห็ดละโงกมานี่ เบิ่งแหน่ อืม นี่ เห็ดละโงกจ้า หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าเห็ดไข่ห่านนะจ๊ะ นี่ งามขนาด ไปแล้วพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ไผมาคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ให้กุ้งมังกรชาแนลในเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามา ติดตามรับชมน้องกุ้งเนาะ น้องกุ้งก็สิเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่คู่สู่คนคือกันเด้อจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาไปด้วยดอกไม้สวยๆจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ